ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาดู วิธีการผ่าหัวแก้วสารพัดนึกนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่ามันคือส่วนหัวหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเขาอยู่เหนือดินขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะก็จะเคยเห็นคลิปที่เขาผ่าหัวบอนสีกัน สัปดาห์ที่แล้วก็เลยลองเอาฮกหลงอะค่ะมาผ่าก็คิดว่าน่าจะสำเร็จนะคะ ทีนี้สัปดาห์นี้เห็นแก้วสารพัดนึกนะคะ หัวเขาเอ่อค่อนข้างโตแล้วนะคะ แล้วก็มีตาก็เลยอยากจะลองที่จะผ่าวิธีการเดียวกันกับฮกหลงนะคะ แต่จากการสืบค้นข้อมูลใน YouTube หรือว่าอินเทอร์เน็ตทั่วไปเนี่ยก็ยังไม่ยังไม่เคยเห็นคนเอาตรงเนี้ยมาผ่าคล้ายๆกับบอนทั่วไปนะคะ แต่คิดว่าเขาก็น่าจะทำได้วิธีคล้ายๆกัน เพราะว่าเขาก็น่าจะเป็นสกุลบอนเหมือนกัน แต่อาจจะคนละสปีชีส์อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะวิธีการก็คือเมื่อเอาต้นแก้วสารพัดนึกมาก็จะนำมาทำความสะอาด แล้วก็เตรียมน้ำปูนใส เตรียมมีดที่มีคมที่สะอาดนะคะ แล้วก็ภาชนะสำหรับล้างต้นของหัวของแก้วสารพัดนึกที่เราผ่าเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อล้างน้ำยาเขาออก แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นกะปิ น้ำกะปิเอาไว้ช่วยในการเร่งรากนะคะ แล้วก็เขียงสำหรับใช้ในการหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ อ่า แล้วก็ ก็จะมีทรายนะคะที่ผสมกับ อื่นๆก็ได้นะคะที่สะอาดเราก็ล้างไว้แล้วก็เตรียมที่จะเอาไว้ในการ โรย หัวของเขานะคะ นี่ก็เป็นลักษณะที่ผ่าแล้วนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ตัวนี้จะหั่นใหญ่หน่อยนะคะ ให้ ให้ใหญ่กว่าฮกหลงนิดนึงนะคะ เพราะเราก็ไม่มั่นใจว่า ถ้าหั่นชิ้นเล็กอ่ะเขาจะรอดไหมนะคะ อัตราการรอดชิ้นใหญ่น่าจะสูงกว่า แล้วก็อัตราการเจริญเติบโตน่าจะดีกว่านะคะ หลังจากที่หั่นเสร็จแช่เสร็จ ก็จะนำมาล้างน้ำปูนใสเสร็จนะคะ ก็ล้างน้ำสะอาดนิดนึงนะคะ แล้วก็ นำทิชชู่เนี่ยซับๆนะคะ ไม่ให้มีน้ำเกาะก็จะลดอัตราการเน่านะคะ หลังจากนั้นก็จะวางลงในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ ก่อนที่จะนำไปวางไว้ที่ที่เราจะปลูกเขาเนี่ยนะคะ ก็จะทำการสเปรย์นะคะ น้ำยากันรานิดนึงนะคะ ก็เพื่อความชัวร์ว่าเขาจะไม่เน่านะคะ สำหรับต้นของเขานะคะ ที่เหลือ หัวติดมานิดนึงเนี่ยก็จะทำการปลูกตามปกตินะคะ เขาก็สามารถเจริญเติบโตได้ ทีนี้อัปเดตค่ะ หลังจากนั้นประมาณ สอง เดือนนะคะ จริงๆทำไว้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมต้นเดือนนะคะ ตอนนี้ก็ปลายเดือนมิถุนายนแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นสองกล่องแรกนะคะ เป็นผลจากการที่ลองผ่าหัวฮกหลงครั้งแรกนะคะ ปรากฏว่าสำเร็จค่ะ แล้วก็ สอง สองอันสุดท้ายเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นแก้วสารพัดนึกค่ะ เขาก็สามารถเจริญเติบโตได้เช่นเดียวกับฮกหลงนะคะ เช่นกันนะคะ ก็ถือว่าสำเร็จค่ะ ทั้งสองอย่างนี้คือครั้งแรกนะคะ ตอนแรกพูดตรงๆว่าถอดใจ เพราะว่าเห็นหัวเขาเหี่ยวหมดแล้วนะคะ ก็คิดว่าเขาน่าจะเน่าแล้ว แต่ก็เอ่อลองดูก่อนนะคะ แล้วก็โชคดีที่ไม่ถอดใจแล้วก็ล้างภาชนะทิ้งทิ้งทุกอย่างทั้งหมดนะคะ ก็ตำแหน่งที่วางก็จะวางตรงใต้ชั้นนะคะ ที่ที่แดดไม่ได้ส่องโดยตรง แต่เขาก็ยังได้รับแบบความร้อนจากไอแดดอยู่นะคะ อ่า ก็ต้นตอนนี้ต้นเขาสูงประมาณ ห้าเซนติเมตรแล้วนะคะ บางต้นก็สองเซนติเมตรค่ะ ก็อันนี้ก็เลยเอามาแบ่งปันความรู้กับเพื่อนๆนะคะ ว่าทั้งฮกหลงแล้วก็แก้วสารพัดนึกเนี่ย ก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ด้วยการผ่าหัวได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีอะไรอัปเดตก็เดี๋ยวเอามาฝากเพื่อนๆอีกทีค่ะ สวัสดีค่ะ เออ แล้วก็ลืมเล่านะคะ หลังจากที่มีกำลังใจแล้วนะคะ ที่จะ เอ่อ ผ่าหัวนะคะ บอนสีที่เหลือก็อาจจะตามมาค่ะ ขยายพันธุ์ต่อไปเรื่อยๆค่ะ ต้นแม่ของฮกหลงก็คือเก็บไว้ในตู้อบนี้เลยค่ะ เขาก็ยังอยู่ดีค่ะ อันนี้พามาชมบอนสีที่บ้านบางต้นสูงมากค่ะ คือตู้อบนี้ว่าสูงแล้วนะคะ อ่า ไอ้เจ้าบอนก็ก้านยาวมากนะคะ ไม่รู้เพราะว่าเขายืดแดดหรือเปล่านะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ